สวัสดีครับผม วันนี้ออกมาทำงาน นะครับผมอยู่ที่ทำงานด้วย แล้วก็ มาเจอ มิมไว้นะครับผม มาเนี่ย ไอตัวเล็กเนี่ยกำลังจะขึ้นเนี่ยอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แต่ยังไม่ให้ขึ้นเดี๋ยวผมจะขึ้นเองผมจะเอากล้องขึ้นไปถ่ายข้างบนด้วย
อยากไปตีรังนู้นเลยนะ ไปตีรังนู้นนะ
นะครับผม มีสองลังนะครับ ตำรวจตีลังนึงนะครับผมอันนี้ของ ผมเองที่ขนส่งนะครับผมเจอไว้ที่ว่ารีวิวไว้นะครับผมใช้ได้แล้ว แต่มองดูหูหัวน้ำไม่ใช่เล็กเลยครับผมเดี๋ยวไปดูข้างบนไปลุ้นกันข้างบน
โอ้พอขึ้นมาหัวหน้าเล็กกว่า
นะครับผม แล้วก็มาลองไม้กันสั่นด้วยนะครับผม
เยอะ
พี่พานเขาให้มาเขาคงรำคาญว่าผมเวลาทำคลิปแล้วมือสั่นนะครับผม ราคา 3,000 กว่าบาทนะครับ ก็ขอบคุณพี่พานมากครับผมที่ ให้ไม้กันสั่นนะครับผมเป็นคนดีครับผม ใจกว้างนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรก็ใครนะครับผม เคยให้ของผมมาเยอะแล้วผมก็ทำพังหมด ขาตั้งกล้องมั่งอะไรมั่งทำพังหมดนะครับผม นะครับ แล้วก็ ไอ้ที่เขา ว่า มีน้ำผึ้งขายนะครับผมของพี่พานนะครับผม บางทีเขาก็ก๊อป หน้าตาพี่พานไปก๊อปคนนู้นคนนี้ไปว่ามีน้ำผึ้งขายก็อย่าหลงไปเชื่อนะครับผม ลานั้นก็ ดูให้ดีนะครับ ว่ามี คลิป หรือเปล่านะครับผมลองเข้ามาในดู ช่องที่เขาก๊อปมาก็อย่าหลงเชื่อคนแลบลิ้น ลงน้ำนะครับผม ไปเดี๋ยวผมจะขอตีมิมลังนี้นะครับผมคนดีครับผมพี่พาน ไปครับ เดี๋ยวเอากล้องขึ้นไปถ่ายข้างบนเลยผมหัวน้ำใหญ่แค่ไหนไปครับ
ตีง่ายมาก พ่อถ่ายดิหนูล้นนะ
แต่คงไม่สั่นเนาะครับผมนี่ผมเดินนะ ไม่สั่นนะครับผม ก็ดีใจครับผมที่เขาให้มาไปเดี๋ยวไปตีมิมครับผม
นี่หนูล้นให้ดูหน่อยหนึ่งแล้วเนี่ย
ลังใหญ่ครับ ไม่สั่นนะครับผม
หนูล้นให้ดูหน่อยหนึ่งแล้ว
ไปครับ
เฮ้ย
ผมขึ้นมาข้างบนแล้วครับผม สวัสดีบนต้นอีกหนครับผม เบลเลอร์ครับผมหัวน้ำใหญ่ นะครับ อาจจะเต็มแผ่นพอดีนะครับผม นี่ ดูหัวน้ำ ขาวโบ๊ะเลยครับผม หลังก็ใหญ่หัวน้ำก็ใหญ่นะครับผม โอ้โห นะครับผมก็อย่าหลงไปเชื่อนะครับผมที่ หลอกเรานะครับผม ว่ามีน้ำผึ้งน้ำมิ้มขายนะครับผมเชื่อ คนที่เราไว้ใจนะครับผมพี่พานโดนบ่อยนะครับ ไอ้พวกที่ว่าแลบลิ้นลงน้ำนี่ อย่าเชื่อมากนะครับผม บางทีเขาก็หลอก นะครับผมถ้าผมช่องดังผมก็โดนหลอกเหมือนพี่พานนะครับผมเพราะพี่พานคนดีครับผมน้ำผึ้ง ไม่มีปลอมนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหพวกมึงเข้าข้างกัน เป็น
ทำไมต้องพูดคำหยาบ
ไม่ใช่นะครับผมเพราะผมคบกับ พี่เขามานานแล้วนะครับผมหลายปีแล้ว ผมเชื่อใจครับผม มิมผึ้งนี่ มิมอาจจะหาง่ายแต่ผึ้งนี่เนี่ย หายากหน่อยเพราะว่า ไม่เห็นตัว หรือ ไม่เห็นตัวกินดอกไม้อะไรประมาณนั้นก็ เดินหากันขาแทบหลุดครับผมเพราะเคยไปหาด้วยกันนะครับ ดูในคลิปว่าหาง่ายแต่ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับผม นะครับ ผลดีครับผมพี่พาน อุตส่าห์ให้ไม้กันสั่นมานะครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดีครับผมตอนนี้ยังใช้ไม่คล่องนะครับผมนี่อันนี้มือถือ เอาขึ้นมาไม่ได้นะครับผมไป เดี๋ยวลุ้นกันรังเนี้ย ได้กำหนดตีครับผม มี2รังครับผม เป่าคันใส่ ใหญ่ครับผมไปเดี๋ยวเอาลงไปให้ดูครับ ไอตัวเล็กรออยู่ข้างล่างแล้ว นะครับ ลงมาแล้วดูครับผม สุดยอดของ ใหญ่หัวน้ำนะครับผมแล้วก็รังโอ้โหสวยจริงๆโอ้รังนี้2 โลอาจจะไม่อยู่ครับผม
ประมาณ 4 โล
ดูเอาหัวน้ำให้ดูดิเบนหัวน้ำมาถึงก็ต้องเอาค้อนปักดินเห็นไหมครับผม โอ้โห เนี่ยครับผมนี่
โดนต่อยแน่มึง
ไอ้เจ้าตัวเล็ก ไหนดูเอาไม้กันสั่นโชว์ดิเนี่ยครับผมที่พี่พานก็ให้มา
นะครับ ถ้ากดตรงนี้มันจะหมุน
นะครับผม ขอบคุณพี่พานมากครับผมก็ ฝาก ช่องผมด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็
แต่ตอนนี้หนูถือไม่ไหวแล้ว
ดู คลิปแบบตีมิมตีผึ้งนะครับผม
ด้วย
ไปเดี๋ยวผมเอามิมรังนี้ไปเก็บก่อนเดี๋ยวเละนะครับผมใหญ่ สุดยอดไปเดี๋ยวไปเอาอีกรังนึง
ขนาดยก
มี2รัง ดูไอ้ตัวเล็กบอกหนัก ไปครับ
ไม่ขึ้น
รังที่2เขาตีไปแล้วครับผม
เป็นตำรวจด้วยละ
เป็นตำรวจด้วยล่ะ เนี่ยตัวยังอยู่เลย มาไม่ทันเขานะครับ แต่มีตำรวจอีกคนบอกให้ผมเลยผมมาไม่ทันอีกคนนึงไม่เป็นไรนะครับผม ไป คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยครับผม
สวัสดีครับ
นี่ดูกล้อง
สวัสดีครับจากเกมนี้ไม่ได้ตี
ก็ อย่าลืมนะครับผมอย่าไปหลงเชื่อคนแลบลิ้นและลงน้ำนะครับ ไปครับ
ใช่ อย่าไปเชื่อ